สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการเสนาพักวิว2นะคะ รามอินทราวงแหวนค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูผลงานการติดตั้งมอเตอร์ยี่ห้อ Life d u นะคะสำหรับประตูบ้านลูกค้าในวันนี้นะคะ เป็นประตูเหล็กสีดำนะคะ ยาวประมาณ 6 เมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของช่างกันเลยนะคะ
งานติดตั้งของทางบริษัทเรานะคะ จะติดตั้งโดยทีมช่างผู้เชี่ยวชาญค่ะ รับประกันผลงานคุณภาพด้วยประสบการณ์มากกว่า 10 ปีค่ะ เนื่องจากหน้างานนี้นะคะ ลูกค้ามีความกังวลเรื่องน้ำจะขังค่ะ เนื่องจากเวลาฝนตกหนักนะคะ น้ำจะระบายไม่ทันค่ะ ช่างจึงออกแบบฐานมอเตอร์ให้สูงขึ้นนะคะ และติดตั้งเฟืองสะพานเป็นแบบเฟืองหงายขึ้นค่ะ งานฐานมอเตอร์นะคะ ต้องติดตั้งให้แน่นหนาค่ะ แข็งแรงค่ะ ช่างจะวัดและจับระดับออกแบบฐานมอเตอร์ให้ได้ระดับค่ะ ตั้งตรงไม่เอียง พร้อมงานฐานปูนนะคะ เรียบเนียนสวยงามค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูในส่วนของงานติดตั้งงานสายเมนไฟนะคะ ซึ่งเราจะติดตั้งตามมาตรฐานค่ะ สายไฟที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้สาย VCT สายสีดำค่ะสำหรับใช้ภายนอกโดยเฉพาะเลยค่ะ ร้อยด้วยท่อ UPVC สีขาวค่ะ และสายอุปกรณ์เซ็นเซอร์กันหนีบนะคะ เราก็จะใช้สาย VCT สายสีดำร้อยด้วยท่อ UPVC เช่นกันค่ะ ก่อนติดตั้งเซ็นเซอร์นะคะ เราจะใช้แสงเลเซอร์จับตำแหน่งและจับแนวท่อเดินสายไฟค่ะ เพื่อให้ได้ตำแหน่งเซ็นเซอร์ที่ตรงและแม่นยำค่ะ งานติดตั้งเซ็นเซอร์กันหนีบนะคะ เราจะติดแบบซ่อนท่อซ่อนสายไฟไว้ด้านหลังเสาค่ะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและดูสวยงามไม่เกะกะค่ะ นอกจากนี้นะคะ ช่างจะอุดซิลิโคนกันน้ำตามรอยเจาะทุกจุดค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของงานเชื่อมเฟืองสะพานเหล็กชุบกัลวาไนซ์เข้ากับบานประตูเหล็กของลูกค้ากันค่ะ งานเชื่อมช่างจะใช้เวลาค่อนข้างมากค่ะ จะพิถีพิถันเพื่อไม่ให้ประตูของลูกค้าเสียหายค่ะ และขัดเจียรอยเชื่อมนะคะ ทาสีกันสนิมพร้อมพ่นสีให้เข้ากับสีบานประตูของลูกค้าด้วยค่ะ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ช่างจะเก็บกวาดทำความสะอาดพื้นที่หน้างานให้ลูกค้าสะอาดเรียบร้อยเหมือนเดิมค่ะ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ เราจะส่งมอบงานนะคะ แนะนำวิธีการใช้งานให้กับลูกค้าอย่างละเอียดค่ะ ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจในสินค้าและบริการของทางบริษัทของเราค่ะ มีบริการหลังการขายที่ติดตั้งไปแล้วไม่ทอดทิ้งลูกค้าค่ะ ลูกค้าจะหมดกังวลเมื่อเลือกใช้บริการกับบริษัท Gtech Autogate จำกัดค่ะ ทางเรานะคะมีแอดมินตอบคำถามพร้อมทั้งแก้ปัญหาให้กับลูกค้าตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาเลยค่ะ บริการหลังการขายรวดเร็วทันใจนะคะ หากลูกค้าสามารถปลดล็อกได้นะคะ แจ้งซ่อมในวันนี้ช่างจะเข้าให้ในวันพรุ่งนี้เลยค่ะ และทางเรานะคะจะซ่อมจบที่หน้างานเลยค่ะ ลูกค้าสามารถกลับมาใช้งานรีโมทได้ตามเดิมค่ะ รับประกันว่าสินค้าทุกรุ่นของเรานะคะ มีอะไหล่สำรองครบทุกชิ้นเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ บริษัท Gtech Autogate จำกัดค่ะ บริษัทของเรานะคะ มีตัวตนค่ะ จดทะเบียนจัดตั้งในรูปแบบบริษัทอย่างถูกต้องนะคะ หมดห่วงเรื่องบริการหลังการขายได้เลยค่ะ และหากลูกค้าท่านใดสนใจต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ทักแชทหรือโทรติดต่อกับบริษัท Gtech Autogate จำกัดได้โดยตรงเลยค่ะ ตามรายละเอียดที่ขึ้นด้านบนนี้เลยนะคะ Gtech Autogate ยินดีให้บริการค่ะ